Investment Tips สนับสนุนโดย HOONVISION สร้างโอกาสการลงทุนแบบยั่งยืน
กลับมาสู่ช่วงของ Investment Tip นะคะ เมื่อกี้สนุกมากเลยค่ะ มาพูดคุยกับคุณดำรงชัยต่อค่ะ เมื่อกี้เรารู้ภาพรวมตลาดไปแล้ว
อา
แล้วก็ประวัติความเป็นมาแล้วทีนี้อยากรู้ว่าผลประกอบการจะเป็นอย่างไรบ้าง
ครับ
ตอนนี้เราอยู่ช่วงไตรมาสสี่ใช่ไหมคะ
ครับ
มีมุมมองอย่างไร แล้วปีหน้าจะเป็นอย่างไรคะ
ครับ ครับอ่าตัวผมกับการปีที่แล้วนะปี หกหก <coughs> เราปิดยอดการ top line ที่ เจ็ดพันหนึ่งร้อย ล้านบาท
ค่ะ
ครับ
กลมๆนะฮะ
อืม
ในในปีนี้เนี่ยเก้าเดือน
ได้ยินว่าเป็น New High ด้วยใช่ไหมคะ
<laughs> ใช่ปี new high ปีแล้วเนี่ยเป็นทั้ง
ค่ะ
new high ทั้ง top line และ bottom line
ครับ
อืม
bottom line ตอนนั้นอยู่ที่ประมาณสามร้อยห้า ล้าน
ค่ะ
อืม
เศษนะฮะ
อืม
แล้วก็ในส่วนของตัวปี หกเจ็ด เนี่ย เก้าเดือนผ่านมาเนี่ยเรา เรามียอด อยู่ประมาณสัก ห้าพันสองร้อย ล้านบาท
อ่
ห้าพัน
กลมๆนะฮะ
า
สอง ครับ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งไตรมาสที่จะไป ซึ่งเป็นไตรมาสที่สูงสุดนะครับ
เป็น High Season อยู่แล
อืมเป็น High Season ด้ว้ย
High Season ครับ
วค่ะ
ใช่ไหมครับ?
ปกติไตรมาสสุดท้ายเนี่ยจะเป็นไตรมาสที่ทำยอด สูงที่สุดนะครับ
อืมค่ะ
ก็คาดคาดการณ์ว่าปีนี้เราก็ยังคงจะจะปิดยอดได้ตามเป้าหมาย
อืมเป้าหมายเราวางไว้เท่าไหร่คะ
นะครับ เจ็ด เจ็ดพันหกร้อยฮะ
อ่า ก็คือว่า New High ต่อเนื่องจากปีที่
New High ต่อเนื่อง
กับ
ผ่านมา
เจ็ดพันหกร้อย ก็ คาดว่าก็น่าจะปิดตามเป้านะครับทั้ง bottom line ก็น่าจะได้ตามเป้าดีกว่าดีกว่าเป้าด้วยนะครับ
ค่ะส่วนปีหน้าค่ะ
คาดว่างั้น
ประเมินอย่างไรบ้างคะ การเติบโต
ปีปีหน้าเนี่ยเราก็คาดว่าเราก็จะโตในไปในลักษณะของ high single digit เหมือนกันนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเราจะเน้นในส่วนของ Product ที่ปีอยู่ใน portfolio นะฮะ
อืม
แล้วก็จะสร้าง portfolio เราเนี่ยให้ให้ให้มันมี มีขนาดที่ใหญ่ขึ้นนะครับ
อืม
ปกติเนี่ยสัดส่วนของการการขายเนี่ยหรือ channel การขายเนี่ย เราจะโตจากการที่เราจะขยายพาย
ค่ะ
ให้ใหญ่ขึ้น
อืม
นะฮะโดยเน้นเน้นเน้นในตลาดที่เราทำอยู่
อืม
ในส่วนที่เรายังไม่ได้เข้าไปถึงนะครับจะขาจะขยาย penetration เนี่ยไปไปทั่วตลาดมากขึ้นกว่านี้
มีอะไรบ้างคะที่เราจะไป
คือในส่วนของ e-commerce นะฮะที่เราจะเน้น
อ่า
E-commerce ครับ
ไปในอนาคต
ค่ะ
นะครับในส่วนของตัวที่เป็นไอ้ตลาด export
อืม
ครับ
export เนี่ยก็เป็นตลาดที่เรายังมีสัดส่วนที่ไม่ใหญ่นะครับแล้วเราเราก็จริงๆเนี่ยบริษัทให้ความสำคัญมา
อืม
ปีนี้ปีหนึ่งแล้ว
อ่า
แล้วก็ปีหน้าอีกปีหนึ่งจริงๆแล้วปีนี้
ค่ะ
น่าจะเป็นปีที่เราวางวางพื้นฐาน ในการที่จะหา
อืม
partner ในต่างประเทศนะครับ
อืมอืม
ค่ะ
แล้วก็ partner ในแต่ละ channel ของต่างประเทศนะครับยก
ค่ะ
อืม
ตัวอย่างนะครับในในปีที่แล้วเนี่ยในในในปีนี้ที่เราทำก็คือเราไปเปิดช่องทางการขาย บี ทู บี ในเวียดนาม
ครับ
อืม
นะครับก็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 ถือว่าประสบความสำเร็จระดับหนึ่งพอสมควรเลย
ค่ะ อันนี้เป็นประเทศแรกของเราไหมคะ
จริงๆแล้วประเทศเวียดนามเป็นประเทศที่เราเน้นในอาเซียน
อ่
อ๋อ
นะในกลุ่ม
า
ซี แอล วี มากกว่า
ครับ
ค่ะ
นะครับแต่ปีนี้เราก็มี distributor ใหม่
อืม
ในมาเลเซีย
ค่ะ
อืม
ในทั้ง Channel บี ทู บี บี ทู ซี นะครับ
อา
ครับ
เราก็พยายามเปิดแชร์ประเทศใหม่ๆที่เราไม่เคยไปในในทวีปตะวันออกกลาง
ค่ะ อืม
อืม
ในทวีปแอฟริกานะฮะที่เราไม่เคยไปเลย
ค่ะ อืม
เราพยายามเปิดนะครับแต่เชื่อไหมครับว่าลูกค้าใหญ่สุดของเราอยู่ที่ญี่ปุ่น
อ๋อญี่ปุ่นนะครับ
อา
ครับแล้วก็จะขยาย
ญี่ปุ่นนี้ไปมานานยังคะ
ออกไปประมาณยี่สิบกว่าปีแล้วฮะ
ยี่สิบ กว่าปีค่ะ
ครับตัวนี้ ที่ประเทศนี้เราคิดว่าเราจะขยายได้อีก
อืม
ในส่วนของลูกค้าปัจจุบันที่ทำอยู่โดยขยายตัวสินค้าใหม่ๆเข้าไป
อืมค่ะ
นะครับมีโอกาสเยอะแล้วก็ในตลาดจีน
อืม
ซึ่งตอนนี้เราไปขยายในส่วนของ บี ทู บี
ค่ะ
ก็ได้ได้ partner แล้วฮะ
อืม
แล้วตอนนี้อยู่ในช่วงการทำ Product Customize
ค่ะ
ให้เหมาะกับประเทศเขา
อืม
คือจริงๆเนี่ยสินค้าที่อยู่ในประเทศเราที่เราเหมาะสมแล้วเนี่ยมันบางทีอาจจะไม่เหมาะสม
อืม
ไม่เหมาะกับบาง
กับประเทศเขา
อา
ประเทศอา
เพราะเพราะว่าภูมิอากาศไม่เหมือนกันประเทศจีนเนี่ยเขาจะมีอากาศตั้งแต่ร้อนสุดยันเย็นสุด
ค่ะ <chuckles> ยัง
มี
เพราะฉะนั้นมัน
มีทุกอากาศ
เพราะฉะนั้นวัตถุดิบที่เรามีไปใช้เนี่ยกับกับของเขาเนี่ยมันต้องเหมาะสม
อืม
ครับ
ดังนั้นเราต้อง customize ตอนนี้
ค่ะ
ในส่วนของตัว product customization เนี่ยเราเราใกล้เสร็จละ
อืม
จากนั้นเนี่ยเราก็ดูราคาแล้วนะครับแล้วก็จะเริ่มปูตลาดในปีหน้าถ้าถ้าทุกอย่างดำเนินไปตามขั้นตอนถูกต้องแล้ว
ค่ะ ค่ะ ทีนี้ปีหน้าเนี่ยจะได้เห็นสัดส่วนที่เป็นส่งออกเนี่ยเป็นกี่เปอร์เซ็นต์คะ มี target ในใจไหมคะ
จริงๆเนี่ยผมตั้งตั้งเป้าในสามปีอยากได้สัก สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
อืม
นะครับก็ก็ก็ยังพยายามทำอยู่นะซึ่งซึ่งก็พูดถึงมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเพราะว่า
อืม
สัดส่วนของตัว สิบเปอร์เซ็นต์ ของตัว แปดพัน ล้านเนี่ย
ค่ะ
ก็ประมาณแปดร้อยซึ่งปัจจุบันนี้ตัวตัวเลขการส่งออกเรามันอยู่
อืม
สามสี่ร้อย ล้านบาทเนี่ย
อืม
มันมันต้อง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 ก้าวกระโดดจริงๆ
ค่ะ
เราต้องมี partner ต้องมีกลยุทธ์ที่ที่ต้องที่มันเหมาะสม
อืม
ที่ทำให้การเติบโตนี้เป็นไปได้จริงด้วย
ค่ะ แต่ก็ถือว่านับอีกเป็นโอกาสหนึ่งของที่ของบริษัทที่จะสร้างรายได้เข้ามาใช่ไหมคะ
ใช่ฮะ ใช่ครับ
ทีนี้พูดถึงภาพรวมบริษัทไปแล้ว เรื่องของ อี เอส จี บ้างค่ะว่าเราก็ให้ความสำคัญเหมือนกัน
ครับ
ล่าสุดเราเพิ่งได้อันดับอีเอสจี
เพิ่งได้คว้ารางวัลมาใช่
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ
ไหมครับ?
ครับปีนี้เป็นปีเรียกปีที่ KCG ได้รางวัลหลายรางวัลเยอะมากนะครับ
ค่ะ
คือเมื่อประมาณสักเดือนที่แล้ว
เพิ่งเข้าตลาดหุ้นปีเดียวเองนะคะ
ใช่ใช่ปีเมื่อสักเดือนที่แล้วครับมีการประกาศจาก ไอ โอ ดี ที่เป็นประกาศเกี่ยวกับเรื่อง ซี จี
ครับ
ค่ะ
ซี จี อาร์ Rating เนี่ย
อืม
Scoring เราได้ห้าดาวนะฮะเรียกว่าแบบดีเลิศเลยนะฮะ
อืม
ค่ะ
แล้วก็เป็น top quartile ด้วยนะครับในส่วนของตัวที่เป็น
อืม
อี เอส จี Rating ที่ประกาศเมื่อวันที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ
เราได้รางวัล หนึ่ง เอ นะครับซึ่งเราก็มีความภาคภูมิใจจริงๆว่าบริษัทเราเป็นน้องใหม่จริงๆนะฮะ
อืม ค่ะ
เราเข้าตลาดมาประมาณหนึ่งปีกับสี่เดือน
ค่ะ
เราได้รางวัลระดับนี้เนี่ยก็ถือเป็นเป็นเป็นเกียรตินะฮะที่ได้รับรางวัลนี้ด้วยแล้วก็
อืม
<coughs> ล่าสุดสถาบันไทยพัฒน์ก็ให้รางวัลเรานะในในในเรื่องของการเปิดเผยข้อมูลเกี่ยวเรื่อง อี เอส จี
ค่ะ
นะครับนะครับเรื่อง อี เอส จี เนี่ยจริงๆบริษัทเนี่ยให้ความสำคัญและเน้นมาโดยตลอดนะครับแต่เดิมเนี่ยเราไม่ได้พูดถึงเรื่อง อี เอส จี เท่าไหร่
ครับ
อืม
ก่อนเข้าตลาดเนี่ยผม เราจะเราจะเราจะคำนึงถึงกฎกระทรวงอุตสาหกรรมมากกว่า
อ๋อ
อืม
นะก็กระทรวงสิ่งแวดล้อมอะไรต่างๆที่เขาบอกว่าเป็นโรงงานอุตสาหกรรมจะต้องมีการไม่ปล่อยน้ำเสีย
อืม
ค่ะ
ไม่ปล่อยอากาศเสียอะไรออกไปเนี่ยในโรงงานเราเนี่ยเป็นโรงงานที่ใช้น้ำ
ครับ
อืมค่ะ
เยอะฮะแล้วก็แต่ว่ามลพิษทางอากาศไม่ค่อยมี
สามารถบำบัดน้ำเสียได้หมดเลย
ครับ เราก็เรามีบ่อบำบัดน้ำเสียที่สามารถรองรับกำกำลังผลิตที่เรามีอยู่ได้
อืม
ค่ะ
นะครับ เราพยายามที่จะไม่ปล่อยน้ำนี้ออกไปข้างนอกนะครับ
อืม
ปัจจุบันเนี่ยเราเราบำบัดน้ำเสียเสร็จแล้วเนี่ยเราเราเรายังเอาไป เอาน้ำเนี่ยกลับมาใช้ใหม่
อืมค่ะ
นะครับบำบัดจนจนสะอาดแล้วอยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้เนี่ยเราเอามาใช้อยู่ในถังชักโครก
ค่ะ
นะครับเอามาใช้อยู่ในตัว Air Cooling Tower
อืม
แล้วก็เอามาพวกรดน้ำต้นไม้เอามาล้างถนน
ค่ะ
ซึ่งพยายามทำให้ ไม่ไม่ไปกระทบเทือนสิ่งแวดล้อม
ค่ะ
ในในการปล่อยน้ำออกไปข้างนอกนะฮะ
อืม
ไอ้ส่วนเรื่อง เรื่องสังคมเนี่ย เราให้ความสำคัญกับสังคมภายใน โรงงาน
ค่ะ
มากๆก็คือเราก็ดูแลพนักงานเราอย่างดี
อืม
เราให้ทุนการศึกษาพวกพนักงานกับลูกๆเขานะครับทุกๆปีอยู่แล้ว
ค่ะ อืม
นอกจากนั้นเนี่ยเราก็ยังไปดูแลสังคมรอบข้างโรงงานอีก
ค่ะ
ไปช่วย ทำทุนทำประโยชน์ทำประโยชน์ให้กับรอบโรงงานเรานะครับนอกจากนั้นเราจะไปร่วมโครงการกับสภากาชาดไทย
ค่ะ
ต่างๆเนี่ยหลายๆโครงการซึ่งซึ่งเราก็มีการบริจาคเลือดให้กับ
อืม
สภากาชาดไทย นะครับ
เยี่ยมมากๆเลยค่ะโห
ครับ
ทั้งหมดที่ทำมาค่ะ ก็ต้องบอกว่าประทับใจมากๆค่ะ เข้าตลาดหุ้นมาปีเดียวได้รางวัลมากมายเลยค่ะพี่ก้อง
ได้วันนี้ต้องขอบคุณคุณดำรงชัยมากๆนะครับที่มาร่วมให้ข้อมูลกับเราวันนี้
ครับ ครับ
นะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ แล้วก็คุณผู้ชมคะอย่าลืมงาน Dinner Talk ของ HoonVision นะคะ หากใครสนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อเข้ามาลงทะเบียนได้เลยนะคะ งาน Dinner Talk นะคะ เสริมแกร่งธุรกิจด้วย อี เอส จี นะคะ สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะ
ครับแล้วก็พบกับเราสองคนได้ใหม่นะครับทุกวันจันทร์และอังคารในเวลา เก้านาฬิกาถึง เก้านาฬิกาสามสิบนาทีครับวันนี้สวัสดีครับ